ต่อไปนะครับเป็นเรื่องสุดท้ายนะก็วันนี้นะครับนี่ก็คือมีการขึ้นแจ้งเตือนมานะครับว่าให้ทำการปรับปรุงข้อมูลบัญชีผู้ใช้งานนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ให้เราอัปเดตบัญชีใหม่นะใครที่เอกสารบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่หมดอายุหรือว่าพรบทะเบียนอะไรพวกนี้หมดอายุนะครับก็เดี๋ยวเรามาแก้ไขไปพร้อมๆกันละกันนะครับผมแม่งทุกอย่างเลยสัตว์ทั้งใบขับขี่หมดอายุทะเบียนหมดอายุพรบหมดอายุเพียบเลยเอามาทำเป็นไปพร้อมๆกันแล้วกันนะเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆขั้นแรกให้กดเข้าแอป ไลน์ Man Rider นะครับ แบบนี้ จากนั้น จากนั้นให้กดอื่นๆนะครับ ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็แก้ไขข้อมูลนะครับ แบบนี้นะใครที่ มันก็จะมีบอกว่าใครต้องแก้ไขข้อมูลอะไรบ้างนะครับส่วนผมแม่งแก้ทุกอย่างเลยนะ โอเค กดเพื่อถ่ายรูป เดี๋ยวผมจะใช้รูปนี้นะครับ ให้มันเหมือนกับ รูปหน้าช่องของผมนะครับผมเอารูปนี้
ไม่ได้เนี่ยตอนสแกนหน้าเธอต้องสแกนหน้าอย่างนี้ตลอดนะ
เออว่ะ นี่เอารูปนี้แล้วกันนะ ยิ้มยิ้มแบบนี้นะครับจะได้หน้าเหมือนโลโก้ช่องเลยนะ ผมกดใช้รูปนี้ โอเค ส่วนที่เหลือก็ต้องกรอกเองนะครับผมขอปิดบังข้อมูลแล้วกัน แค่นี้แหละ เดี๋ยวรอดูตอนใส่เสร็จนะครับโอเคครับเพื่อนๆผมก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะส่งขอคำแก้ไขข้อมูลนะครับมันก็จะบอกว่าคุณจะไม่สามารถแก้ไขเพิ่มได้อีกนะครับจนกว่าจะได้พะจะได้รับอนุมัติภายในเจ็ดวันทำการ แล้วก็ถ้าใครที่เครดิตหรือ wallet เยอะนะครับ การกดยืนยันครั้งนี้จะไม่จะทำให้เราไม่สามารถถอนเงินได้นะเพราะฉะนั้นก็ถอนเงินก่อนที่จะแก้ไขข้อมูลนะครับ โอเคกดยืนยัน ปั๊บ มันก็ขึ้นส่งคำขอแก้ไขข้อมูลแล้วโอเคเข้าใจแล้ว กำลังรอการอนุมัตินะครับเดี๋ยวถ้าอนุมัติแล้วจะมาอัปเดตกันใหม่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆโอเค